สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plp channel fc นะครับ กับเรื่องราวความรู้เหรียญกษาปณ์ไทยเหรียญที่ระลึก
Say what you wanna say to me now.
หรือเหรียญหมุนเวียน สำหรับ คลิปวิดีโอ
I wanna wake up with you.
นี้ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญที่ระลึก10บาท พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ80พรรษาของรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกวาระที่50ราคาที่รับซื้อ 3,000 บาท จะเป็นเหรียญแบบไหน เพื่อนๆกรุณารับชมให้จบคลิปนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆรับชมไม่จบคลิป อาจจะไม่เข้าใจว่าเหรียญแบบไหนที่ผมรับซื้อ และเพื่อนๆก็อาจจะส่งเหรียญมาผิดนะครับ สำหรับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมประกาศนะครับ แอดมาที่ ID Line นี้ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกแอด ID Line ก็สแกน QR Code นี้ที่ผมให้ไว้นี้นะครับ และส่งเหรียญของเพื่อนๆมาให้ผมเพื่อประเมินราคาได้นะครับ ไปรับชมเลยครับว่าจะเป็นเหรียญแบบไหน ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ทรงฉลององค์ขลุ่ยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและประเทศไทย ด้านหลังของเหรียญมีรูปตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลฉลองพระชนมพรรษาครบ80พรรษา ครบ80พรรษาเมื่อวันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช 2550 สำหรับเหรียญปกติแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมรับซื้อ 3,000 จะเป็นแบบไหนไปดูเลยครับ เหรียญที่ผมรับซื้อ 3,000 ด้านหน้าของเหรียญตรงฝั่งด้านหัวนะครับ ส่วนของเนื้อสีขาวจะกินเนื้อสีทองเข้ามานะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญก็เช่นกันนะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อสีทองจะกินส่วนเนื้อสีขาวเข้าไปแบบนี้นะครับ ดูในวงกลมสีแดงที่ผมมาร์กไว้ให้นะครับ เหรียญแบบนี้เรียกว่าเหรียญ Error Coin นะครับ พบเจอได้น้อย ผมรับซื้อ 3,000 บาท ขอให้เป็นเหรียญ UNC นะครับ ดูภาพเปรียบเทียบระหว่างเหรียญปกติกับเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาเพื่อประเมินราคาได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ